<laughs> มึงนี่ตายแน่ อีแม่งเอ้ย อีเหี้ย อีโรคเหม็น ไอ้สัตว์ เฮ้ย แล้วเอาทิ้งไปกูวะ มึงกับกู เอ้ย มึงเสือกูแน่ เออ ฮ่า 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 ไอ้โรคมะเร็ง โอ๊ย เฮ้ย มึงเสือกกู เหี้ย มึงไปจมน้ำดีกว่า เออ